بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين والمظلومين ولعنة الدائم على أعدائهم أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ ขอขอบคุณชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเตาฟีกและความโปรดปรานที่ได้หยิบยื่นให้กับ ผู้ศรัทธาทุกท่าน ขอการประสาทพร และความเป็นสิริมงคลจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงพึงมีแด่ท่านศาสดามุฮัมมัดและเหล่าวงวานอะห์ลุลเบตผู้บริสุทธิ์ของท่าน ถือได้ว่าเป็นเตาฟีกและเป็นความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ได้มอบให้กับข้าพเจ้าได้มีโอกาสในการนำเสนอได้มีโอกาสในการ ทำความเข้าใจชี้แจงและพูดคุยถึงเรื่องราวต่างๆของอัล Islam ของศาสนาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ศาสนาแห่ง Islam ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในศาสนาแห่งฟากฟ้าและเป็นศาสนาเดียวที่สมบูรณ์ที่สุดจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ประทานให้กับมนุษยชาติ ดังนั้น คำสั่งต่างๆเนื้อหาต่างๆที่มีอยู่ในศาสนา Islam จะต้องเป็นเนื้อหาที่ สมบูรณ์จะต้องเป็นเนื้อหาที่ มีความสมบูรณ์ที่สุดมากกว่าศาสนาและแนวความคิดอื่นๆอย่างแน่นอน เมื่อเป็นเช่นนี้ บุคคลใดก็แล้วแต่ที่เขาปฏิบัติตามคำสั่งสอนต่างๆของศาสนา Islam บุคคลใดก็แล้วแต่ที่เขายึดมั่นอย่างแน่วแน่ในการสั่งสอนและการปฏิบัติตาม หลักคำสั่งสอนต่างๆของ Islam นั้นเขาก็สามารถที่จะพบกับความผาสุก เขาก็สามารถจะพบกับความสำเร็จทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า นั่นหมายถึงว่า ความสำเร็จของเขาจะมีทั้งดุนยานี้และทั้งอาคิเราะห์นี้ขึ้นอยู่กับการ ศรัทธาของเขาขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของเขาขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของเขาที่มีต่อ ศาสนา Islam ที่มีต่อหลักศรัทธาที่มีต่อหลักความเชื่อ ใน Islam พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า ได้ทรงกำหนด เนื้อหาได้ทรงกำหนดหลักคำสอนที่สำคัญไว้ด้วยกันถึงสามหลักคำสอน เรามีหลักคำสอนใน Islam ที่เป็นการนำเสนอถึง เนื้อหาที่นำสู่ความสำเร็จนำสู่ความสมบูรณ์ของผู้ศรัทธานำสู่ความสมบูรณ์ของ Muslim ท่านหนึ่งนั้น Islam ได้นำเสนอเนื้อหาให้กับเขาผู้นั้นด้วยกับด้วยกับด้วยกับสามเนื้อหาที่สำคัญด้วยกัน เนื้อหาที่หนึ่งคือเนื้อหาที่เกี่ยวกับหลักศรัทธาเนื้อหาที่เกี่ยวกับหลักความเชื่ออีมาน หลักศรัทธาของผู้ศรัทธา นั่นหมายถึงว่าเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับ อะกีดะห์ หลักศรัทธาของผู้ศรัทธา ผู้หนึ่งที่จะมีต่อสิ่งที่เขาจำเป็นจะต้องศรัทธาต่อศาสนาใน Islam ซึ่งสิ่งนี้ เราเรียกว่าทางภาษาของ Islam เราเรียกว่าอุซูลุดดีนหรือว่าเรียกว่าอะกีดะห์อัล Islam ผู้ศรัทธาผู้หนึ่ง Muslim ท่านหนึ่ง จะสามารถพิสูจน์ว่าตัวของเขาเองเป็นบุคคลหนึ่งที่มีอีหม่านเป็นบุคคลหนึ่งที่ศรัทธาในศาสนาแห่ง Islam แล้วนั้น เขาจะต้องศรัทธา และเขาจะต้องยอมรับในสิ่งที่เป็นอูซูลุดดีนสิ่งที่เป็นพื้นฐานสิ่งที่เป็นรากฐานที่สำคัญของศาสนา Islam ซึ่ง โครงสร้างอันนี้หรือว่าหลักคำสอนอันนี้เป็นหนึ่งในหลักคำสอนที่มีความสำคัญยิ่ง หากไม่มีหลักคำสอนนี้หลักคำสอนอีกสองหลักคำสอนก็ไม่สามารถที่จะไปสู่ความสำเร็จและไปสู่ความสมบูรณ์ของมันได้ สิ่งที่ Muslim ท่านหนึ่งสิ่งผู้ศรัทธาท่านหนึ่งจะต้องมีศรัทธานั้น เขาจำเป็นจะต้องได้รับสิ่งนั้นมาด้วยกับ ความเข้าใจของเขาด้วยกับการเรียนรู้ของเขาอย่างสมบูรณ์แบบ เขาจะต้อง ยอมรับถึงการมีอยู่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับความเข้าใจอย่างถ่องแท้ ด้วยกับการศึกษาด้วยกับการ ค้นคิดของเขาเขาไม่สามารถที่จะ ปฏิบัติตามหรือว่า ตามหลักหรือว่าอาศัยหลักความเชื่ออันนี้ด้วยกับการตามหลักศรัทธาหรือว่าตามหลักความเชื่อจากบุคคลอื่นเขาจะต้องเข้าใจในเนื้อหาอันนี้ในเนื้อหาทางหลักอุซูลุดดีนด้วยกับความเข้าใจของเขาด้วยกับยะกีนของเขาเขาจึงสามารถที่จะ มีหลักศรัทธาที่ถูกต้องมีหลักศรัทธาที่สมบูรณ์ได้ ดังนั้นหาก Muslim ท่านหนึ่ง มีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายอมรับในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายอมรับใน Islam แต่การยอมรับของเขาเป็นการยอมรับที่เกิดมาจาก การปฏิบัติตามเกิดมาจากการลอกเลียนจากบุคคลอื่นโดยที่เขาไม่ได้มีความเข้าใจโดยที่เขาไม่ได้ศึกษามันเองจากเนื้อหาจากวิชาการจากคำสั่งสอนของ Islam นั้น หลักศรัทธาของเขานั้นอาจจะเป็นหลักศรัทธาที่ไม่ถูกยอมรับอาจจะเป็นหลักศรัทธาที่ไม่สมบูรณ์ตาม พระดำรัสตามคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เป็นไปได้ ดังนั้นในเรื่องอุซูลุดดีน สิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญสิ่งที่เราจะต้อง ครุ่นคิดอยู่ตลอดว่าอุซูลุดดีนอีหม่านของเราที่เรามีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราศรัทธาต่อศาสนา Islam นั้น จะต้องเป็นสิ่งที่ได้มาด้วยกับความเข้าใจอย่างถ่องแท้จะต้องเป็นสิ่งที่ได้มาด้วยกับการศึกษาด้วยกับการรับข้อมูลที่ถูกต้องและเปลี่ยนเป็นหลักศรัทธาและเปลี่ยนเป็นความเชื่อเป็นเปลี่ยนเป็นความเชื่อมั่นเป็นเปลี่ยนเป็นความยะกีนใน ความศรัทธาของเรา สิ่งนั้นถึงจะเป็นสิ่งที่ถูกยอมรับสิ่งนั้นถึงจะเป็นสิ่งที่ถูกเรียกว่าเขามีศรัทธาอย่างถูกต้องอย่างสมบูรณ์ นั่นคือเนื้อหาที่หนึ่ง หรือว่าโครงสร้างที่หนึ่งของ Islam ส่วนโครงสร้างที่สอง ของอัล Islam ก็เป็นอีกโครงสร้างหนึ่งนั่นคือโครงสร้างทางด้านศาสนบัญญัติ เมื่อเรามีศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเรายอมรับในศาสนาแห่ง Islam เรายอมรับในคำสั่งสอนที่ศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมนำมานำเสนอให้กับมนุษยชาติ เมื่อเราศรัทธาถึงการเป็นศาสนทูตของท่าน เราก็จะต้องยอมรับถึงหลักปฏิบัติและหลักคำสอนที่ท่านศาสดานำมาเผยแพร่นำเสนอด้วยเช่นเดียวกัน Muslim คนหนึ่ง ผู้ศรัทธาผู้หนึ่งจะอ้างว่าเขามีอีหม่านจะอ้างว่าเขามีศรัทธา แต่เขาไม่ได้ปฏิบัติเขาไม่ได้ยอมรับในหลักศาสนบัญญัติหรือว่าสิ่งที่ถูกเรียกถูกเรียกว่าอะฮ์กามแห่ง Islam นั้น ศาสนาของเขาการมีอีหม่านของเขาการยอมรับใน Islam ของเขาก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่สมบูรณ์ ดังนั้นหนึ่งในหนึ่งในเนื้อหาและประเด็นที่มีความสำคัญ และกับผมจะทำหน้าที่ในการนำเสนอและพูดคุยกับพี่น้องผู้ศรัทธาท่านผู้ชมทุกท่านในช่วงเวลาตรงนี้ก็คือเนื้อหาที่เกี่ยวกับอะฮ์กามของ Islam หลักศาสนาบัญญัติของ Islam หลักศาสนบัญญัติของ Islam เป็นอีกหนึ่ง รากฐานเป็นอีกหนึ่งโครงสร้างที่มีความสำคัญ เพื่อที่จะให้การปฏิบัติของเรา สอดคล้องไปกับหลักศรัทธาของเราที่เรามีต่อ Islam ที่เรามีต่อคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น การปฏิบัติของเราการดำเนินชีวิตของเราการใช้ชีวิตของเราในทุกๆวัน นับตั้งแต่ ช่วงวินาทีแรกที่เราตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลจนกระทั่งถึงวินาทีสุดท้ายที่เราจะหลับไหล จะหลับไหลไปในอีกครั้งหนึ่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำสั่งศาสนา Islam ก็มีหลักการก็มีบทบัญญัติต่างๆที่กำหนดไว้อย่างมากมายและสมบูรณ์ ซึ่งหลักการหรือว่าหลักศาสนาบัญญัติอันนี้ที่ถูกกำหนดมานั้นเพื่อที่จะให้การใช้ชีวิตของเขานั้นการดำเนินชีวิตของเขานั้น บรรลุถึงเป้าหมายอัน ถูกต้องบรรลุถึงเป้าหมายที่สมบูรณ์ เพราะหากมนุษย์ไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตของเขาหรือว่าใช้ชีวิตของเขาโดยปราศจาก หลักการปฏิบัติตามคำสอนของศาสนา เพราะอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้สร้างมนุษย์ ขึ้นมาโดยแล้วพระองค์ก็ทรงปล่อย มนุษย์นั้นให้อยู่ตามอิสระตามความสามารถตามอิสระ ความพึงพอใจในการกระทำ จากการกระทำของเขาเพียงอย่างเดียว เขาจะต้องเมื่อเขาเป็นสิ่งถูกสร้างของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเขายอมรับแล้วว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นพระผู้อภิบาลเป็นพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสร้างของเขา พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็กำหนดรูปแบบแห่งการดำเนินชีวิตให้กับเขา เพราะสิ่งเพราะการกำหนดรูปแบบการดำเนินชีวิตให้กับผู้ศรัทธาให้กับ Muslim คนหนึ่งนั้นเพื่อที่จะให้เขาประสบกับความสำเร็จให้เขาประสบกับความผาสุกทั้งเป็นความผาสุกในโลกดุนยานี้และความผาสุกในโลกอาคิเราะห์ในวันข้างหน้า เพราะบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นบ่าวที่สมบูรณ์จะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ที่แท้จริงได้นั้นก็ต่อเมื่อทั้งชีวิตของเขาทั้งโลกดุนยานี้ ประสบกับความสำเร็จเป็นชีวิตที่ดำเนินตามแบบอย่างแบบฉบับคำสั่งสอน ศาสนบัญญัติคำสั่งคำสั่งใช้ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นหลักศาสนบัญญัติหรือว่าหลักอะฮ์กามที่ผมจะขอกล่าวนำเสนอกับผู้ศรัทธาใน ช่วงเวลาตรงนี้เป็นหนึ่งใน โครงสร้างเป็นหนึ่งในเนื้อหาที่มีความหมายและมีความสำคัญ เราจะต้องให้ความสำคัญเราจะต้องศึกษาอย่างละเอียด ถึงประเด็นนี้ถึงเนื้อหาตรงนี้เพื่อที่จะให้การใช้ชีวิตของเราการปฏิบัติของเรา หรือสิ่งที่ Islam เรียกว่าอามัลอิบาดะห์ของเราในทุกๆวันนั้นเป็นอามัลอิบาดะห์ที่ถูกต้องตามคำสอนของของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นคำสั่งสอนเป็นอามัลที่ถูกต้องและเป็นที่ถูกยอมรับของพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่วนเนื้อหาที่สามหรือว่าโครงสร้างที่สามที่มีความหมายและมีความสำคัญกับ วิถีชีวิตกับการเกิดมาเป็น Muslim กับการเกิดมาเป็นผู้ศรัทธาของผู้ศรัทธาผู้หนึ่งก็คือเรื่องราวทาง หลักจริยธรรม Islam ผู้ศรัทธานอกจากว่าเขามีอุซูลุดดีนหรือว่ามีอากออิดมีหลักศรัทธาที่ถูกต้องสมบูรณ์ตามคำสั่งสอนของ Islam แล้ว เขามีการปฏิบัติตามหลักศาสนาบัญญัติหรือว่าตามหลักอะฮ์กามของ Islam แล้ว สิ่งที่จะมา เสริมแต่งให้ทั้ง อุซูลุดดีนของเขาอากีดะห์ของเขาหลักศรัทธาของเขา ให้ทั้งอะฮ์กามของเขาหลักศาสนาบัญญัติของเขาเป็นหลักศาสนาบัญญัติที่ถูกต้องมีความสวยงามไม่มีข้อขาดตกบกพร่องใดๆ เขาจำเป็นจะต้องมีหลักอัคลากของ Islam หรือว่าหลักจริยธรรมของ Islam ควบคู่ไปด้วย ดังนั้นหากจะเปรียบ Islam เสมือนกับต้นไม้ต้นหนึ่ง รากฐานของมันรากที่อย่างลึกลงไปที่จะยึด ให้ต้นไม้ต้นนี้เข้มแข็งให้ต้นไม้ของต้นนี้สามารถยืนเผชิญกับพายุร้ายต่างๆได้ก็คืออุซูลุดดีนก็คือหลักศรัทธาที่เข้มแข็งซึ่งหลักศรัทธานี้เป็นทั้งรากฐานเป็นทั้งรากที่อย่างลึกลงไปแล้วก็เป็นทั้งลำต้นที่เข้มแข็งที่จะรักษาเอาไว้ และอากามก็เปรียบเสมือนกับกิ่งก้าน สาขาของต้นไม้ต้นนั้นที่จะยึด และก็ ทำให้ทำให้ต้นไม้ต้นนั้นสามารถเผชิญกับพายุร้ายและก็ พยันตรายต่างๆที่จะเข้ามาดังนั้น Muslim คนหนึ่งที่มีศรัทธาที่เข้มแข็งแล้วมีอะกีดะห์ที่เข้มแข็งแล้วเขาจะต้องมี อะฮ์กามเขาจะต้องมีหลักศาสนาบัญญัติที่ถูกต้องที่สมบูรณ์ด้วย และอัคลากก็เปรียบเสมือนกับ ใบไม้หรือว่าดอกไม้ของต้นไม้ต้นนั้นที่จะมาเสริมแต่งทำให้ต้นไม้นั้นเป็นต้นไม้ที่สมบูรณ์เป็นต้นไม้ที่เมื่อผู้คนผ่านมาเห็นแล้วก็จะสามารถยอมรับและก็สามารถเข้าใจได้ว่านี่คือต้นไม้ที่สมบูรณ์นี่คือต้นไม้ที่ มีรากที่อย่างลึกมีกิ่งก้านสาขาที่เข้มแข็งมีใบและก็มีดอกไม้ที่สวยงามดังนั้นอัคลากจึงจะจึงมีความหมายและมีความสำคัญด้วยเช่นเดียวกันไม่แพ้อุซูลุดดีนไม่แพ้อากามและก็ เนื้อหาต่างๆซึ่งสิ่งนี้เป็น พื้นฐานสำคัญพื้นฐานแรก ที่มวล Muslim ที่ผู้ศรัทธาท่านหนึ่งจำเป็นจะต้องมี หลัก ศรัทธาจะต้องมีการปฏิบัติในสิ่งนี้ได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์ หากเขา อ้างเพียงแค่ว่าเขาเป็นเพียงแค่ผู้ศรัทธา แต่หลักปฏิบัติของเขาหรืออัคลากของเขาไม่ตรงกับ คำสั่งสอนของ Islam ไม่ตรงไม่ตรงกับ กับ อะกีดะห์ กับอะกีดะห์กับอุซูลุดดีนที่เขามีศรัทธานั้น สิ่งนั้นก็ไม่สามารถที่จะเป็นข้อพิสูจน์ถึงความศรัทธาของเขาได้ เหมือนกับที่ท่านอิหม่ามอาลีอะลัยฮิสสลามได้กล่าวไว้ว่า อัลอีมานุมะริฟะตุลบิลกัล แท้จริงๆแล้วอีมานนั่นคือการมีการทำความรู้จักด้วยกับดวงใจด้วยกับหัวใจของเขาด้วยกับความรู้สึกภายในอัลอีมานุมะริฟะตุลบิลกัล วะกอลุบิลลิซาน และเขาก็สำแดงออกมา ด้วยกับทางวาจาของเขาก็คือคำพูดที่แสดงออกมาถึงว่าถึงอีมานของเขา นั่นหมายถึงว่าจะต้องมีการปฏิบัติที่แสดงออกมาให้เป็น ให้เป็นรูปธรรมที่สามารถรับรู้และสามารถสัมผัสได้วัลอามัลุบิลอารการ และมีการกระทำและมีการปฏิบัติที่แสดงออกมาที่เป็นการในรูปของรูปธรรมของการปฏิบัติออกมา ดังนั้นอีมานดังนั้น Islam Muslim ท่านหนึ่งจะต้องมีหลักศรัทธาที่แน่วแน่อยู่ในดวงใจของเขาที่แน่วแน่อยู่ในความรู้สึกของเขาที่มาจาก การเรียนรู้ที่มาจากความเข้าใจที่ถ่องแท้หลังจากนั้นเขาเขาจะต้องพิสูจน์ออกมาด้วยกับ จะด้วยทางวาจาของเขาคำพูดของเขาบิลลิซานหรือว่าเขาจะต้องพิสูจน์ออกมาด้วยกับการกระทำ อามันลุบิลอาร์การ เขาจึงสามารถที่จะเป็นบุคคลหนึ่ง ที่ประสบความสำเร็จบุคคลหนึ่งที่สามารถที่จะอ้างได้ว่า อย่างน้อยๆเป็น Muslim อย่างน้อยๆเป็นผู้ศรัทธาหนึ่งที่ศรัทธาในศาสนาแห่ง Islam ครับก็นี่คือ เนื้อหาเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆที่ นำเสนอเพื่อให้ผู้ศรัทธาเพื่อให้ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน สามารถเห็นถึงความสำคัญสามารถทำความเข้าใจถึง ประเด็นสำคัญเนื้อหาหลักๆสำคัญของ Islam และอินชาอัลลอฮ์เนื้อหาที่เกี่ยวพันกับหลักอะฮ์กามจริยะ อะฮ์กามศาสนาบัญญัติของ Islam นั้นจะขอนำเสนอในวาระต่อไป ก็ ขอจบ วันนี้ในเวลาเพียงเท่านี้ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
أسألك يا رب قلبا سليما ولسانا صادقا، وأستغفرك لما تعلم، وأسألك خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، فإنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب، برحمتك يا أرحم الراحمين.